เอาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับยินดีต้อนรับสู่ People Playground กันอีกครั้งนะครับผมที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่เนี่ยอาจจะคิดว่าท่านผู้ชมน่าจะคิดว่ามันก็แค่ป้อมปืนปกติเองนี่เราก็จะมาลองกันเลยครับป้อมปืนปกตินะเห็นไหมครับมันก็แบบกระจอกมากเลยครับผมแต่ถ้าเกิดเรามาลองป้อมปืนนี้เนี่ย คือว่าผมต้องเปิด slow motion อะแล้วผมก็ต้องเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะเฮ้ย เฮ้ยดูฮะมันเล็งเป้าแล้วเรียบร้อยครับผมแล้วมันก็จะโอ้โห โอ้โห โอ้โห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  คือแบบแรงมากโอ้โหจนปืนกระเด็นเลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยผมว่าเขาน่าจะเอาปืนมาซ้อนกันแน่นะก็วันนี้เราก็มาทดสอบไอ้ป้อมปืนอันนี้กันนะครับผมนี่ เป็นป้อมปืนที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับมันก็คือ mod นะครับสำหรับที่ใครอยากรู้ว่าผมโหลด mod มาจากไหนผมก็ได้แปะลิงก์วิธีการสอนโหลด mod แล้วก็สอนโหลดเกมเนี่ยไว้ใต้คลิปแล้วครับผม ก็สำหรับไอ้ป้อมปืนนี้เนี่ย เราก็จะเอามันมาประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์กันนะครับผม แต่ก่อนที่เราจะประยุกต์ใช้เนี่ยเราก็ต้อง freeze มันก่อนนะครับผมไม่งั้นป้อมปืนกระเด็นไปแบบไม่รู้ประสิทธิภาพ ขาดครึ่งเลยเหมือนเป็นสลับเหรอเฮ้ยถ้าลองกับหุ่นยนต์อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเกมถึงกับกระตุกเลย โอ้ยโอ้ยแป๊บเดียวตายเลยโหเลือดออกมาเยอะมากเลยไม่ใช่เลือดมันคือน้ำมันนะเคลียร์ก่อนโอเคถ้าเกิดเรา slow motion ใหม่นี่เราจะเสกมันมาแล้วนะ วันนี้คือวันตายของนายแล้วสินะหุ่นยนต์เรามาลองกันเลยครับว่ามันจะมีอานุภาพแรงแค่ไหนครับผม นี่โอ้โห เอาครับผมว่ามันมีประสิทธิภาพมากสุดกับไอ้หุ่นยนต์เนี่ยโอ้โหโอ้โหพอเถอะโอ้โหยิงจนหุ่นยนต์เริ่มมีรอยแตกเลยเนี่ยโอ้โหคือแบบแรงมากเลยครับผม หมุนติ้วๆนะครับผมโอ้โหกลายเป็น black hole นะครับผมโอ้โหทะลุเข้าไปในป้อมปืน เราก็จะเอามันมาทดสอบนะครับผมว่ามันเนี่ยยิงทะลุอิฐ4อันได้เปล่าครับผมเราก็จะมาทดสอบกันเลยครับผม activate นะครับผมยิงเข้าไปอุ๊ย โอ้โห ก็ผลการทดสอบนี้สรุปว่ามันยิงทะลุอิฐไม่ได้ครับแต่ว่าอย่าดูถูกป้อมปืนนี้ดีกว่าครับผมเพราะว่าเราเนี่ยถึงแม้มันจะยิงทะลุไม่ได้เนี่ยแต่มันอาจจะยิงทะลุอันเดียวได้ไงเรามาลองกันเลยดีกว่าครับ activate นะครับผมยิงอุ๊ย สรุปว่าเราสามารถดูถูกมันได้ครับผมอิฐเนี่ยปลอดภัยครับอุ้ย อุ้ย ข้าขอโทษ ข้าไม่ได้ตั้งใจอ่ะโอ้โหเสียดายคนเลยโอ้โหและนี่ก็คือเศษซากของเราครับเราจะทิ้งมันไว้แบบนี้แหละจนกว่าจะจบคลิปแล้วเราจะมาไล่ดูกันเลยครับว่ามันจะเละเทะแค่ไหนนะ สิ่งของต่อไปคอนกรีตนะครับผมนี่เราจะใช้4อันเหมือนเดิม เราจะมาลองกันเลยดีกว่ามันสามารถยิงทะลุได้ไหมครับผมว่าคอนกรีตมันจะบอบบางผม freeze ไว้แล้วกันโอเค activate ครับผมยิงอุ้ย ถ้ายิงอันนึงเนี่ยมันสามารถทะลุได้เฮ้ยถ้าเป็นคนล่ะโอเค3 2 1 slow motion เฮ้ย สรุปว่าถ้ามันแป๊บนึงนะถ้าผม delete เราใช้อันเดียวเนี่ยคนเนี่ยเขาจะรอดไหมครับผมเปิด slow motion นะเฮ้ย คนเขารอดนะผม แต่ก็ไม่รอดนี่ถ้าคนเขารีบวิ่งทันเนี่ยเมื่อกี้เขาก็รอดนะครับผมแต่ว่าคอนกรีตมันพังก่อนไงน่าเสียดาย คอนกรีตนี่เกะกะเอาทิ้งไปเลยโอ้โหผมว่ามันกลายเป็นซากปรักผักพังอยู่ตรงนี้ อันต่อไปครับผมนี่กระจกนะผมนี่ อะไรมันจะพอดีอะไรประมาณนั้นมันคาดเคลื่อนไปแค่5 เซนติเมตรเองครับผมโอ้โห ผมว่าต้องต่อความสูงเหมือนคลิปที่แล้ว <laughs> นี่สูงขึ้นมาหน่อยนี่เราจะใช้หลายๆอันเลยครับผมนี่ประมาณนี้พอแล้วเราก็จะเสกคนครับผมดูซิว่ามันเนี่ยจะสามารถป้องกันคน เฮ้ยป้องกันคนได้โอ้โห PM 2.5 โอ้โหเราไม่รู้แล้วเนี่ยว่าคนมันรอดหรือเปล่าเฮ้ยคนเขารอดไหมเอ้ยมันจะรอดนะเนี่ยโอ้โหเกมถึงกับกระตุกเลยเนี่ยโอ้โหกระจกมาเยอะเกิน คนโดนกระจกแทงตายอ่ะคือมันโดนป้อมปืนไม่ตายโดนกระจกแทงตาย สรุปว่ากระจกเนี่ยมันป้องกันได้นะแต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ นี่ถ้าเป็นโต๊ะจากอีเกียครับมันจะสามารถป้องกันได้เปล่าครับผมนี่เราจะเอาโต๊ะมาวางไว้แบบนี้ครับผม เราจะวางไว้สัก4โต๊ะพอนะนี่วางไว้เรียบร้อย เราก็ทำการใส่คนมาแล้วนี่ คนอยู่นิ่งๆโอเคเราจะ activate นะครับผม3 2 1ยิงเข้าไปเอ้ย ถ้าเป็นโต๊ะซ้อนกันมากกว่า2หรือ3อันเนี่ยคนเขาเนี่ยก็จะรอดนะครับผมเฮ้ยถ้าสมมุติอุ๊ย อันนี้คือเขาโดนยิงหรือว่าโดนกระจกบาดกันแน่เนี่ยโอ้โหเราต้องทดลองใหม่กันนะครับผมวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาต้องทดลองกัน3ครั้งใช่ไหมครับผมโอเค3 2 1ยิงเข้าไปเอ้ย แปลว่าทดลองเนี่ยก็ใช้ได้ผลนะครับผมโต๊ะเนี่ยสามารถป้องกันได้ครับผมคือถ้ามีคนเนี่ยมาปล้นบ้านแล้วเขาดันมีป้อมปืนนี้เนี่ยท่านผู้ชมแค่ไปซ่อนหลังโต๊ะที่มีโต๊ะซ้อนกัน4อันเนี่ยท่านผู้ชมก็รอดนะครับผมเกี่ยวอะไรวะเนี่ย โอ้โหเหมือนเขาจะกลัวเนี่ยเขาพยายามหนีจากจุดเกิดเหตุเนี่ย สรุปโต๊ะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเราจะเขวี้ยงทิ้งมันครับผมโอ้โห <laughs> ผมขอโทษไม่ได้ตั้งใจอ่ะโอ้โหน่าจะเจ็บปวดเนี่ยโดนกระจกบาดอุ๊ยอู้หัวจะขาดเราจะทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะ ถ้าโต๊ะมันสามารถป้องกันได้อะเก้าอี้มันก็สามารถป้องกันได้ใช่ไหมผมเราจะใช้เก้าอี้4อันนั่นแหละเหมือนเดิมครับผมโอเคเราจะมาลองกันเลยครับผมว่ามันสามารถป้องกันได้ไหมฮะ3 2 1ยิงอุ้ยอะไรวะทำไมไม้มันป้องกันได้ทุกอย่างเลยวะอุ้ยโอ้โหไม่ทันแล้วโอ้โห สรุปถ้าใคร มีโจรมาบุกบ้านเราแค่อยู่หลังแป๊บนึงนะถ้ามันใช้ไม้ได้อะ สมมุติไม้อย่างนี้โอ้โหอะไรมันจะพอดีเลยประมาณนั้นดูเสกไม้มาพอดีแบบคาดเคลื่อนแค่ 0.01 มิลลิเมตรเราต้องต่อความสูงแล้ว <laughs> นี่ฟืบอ๋อใกล้ๆอีกเอ้ยใกล้ๆอีกโอเค เราก็ทำการเสกไม้มาครับผมไม้เนี่ยมันเป็นสิ่งมงคลครับผม4อันพอนะแล้วก็จะเสกคนมาครับผมนี่อุ้ยแบบนี้มันไม่ เมื่อกี้มันไม่แฟร์ทำไมเขาถึงทำแบบนี้ทำไมป้อมปืนเขาถึงขี้โกงอะไรมานี้ ผมว่าอาจจะต้องต่อสูงกว่านี้อีกนะ ผมจะทำการต่อส่วนตรงนี้เนี่ยให้มันสูงๆครับผมนี่ เพื่อที่คนเนี่ยจะได้ไม่โดนยิงครับผมเราจะใช้4อันพอแล้วก็จะเสกคนมาครับผมโอเค ครั้งนี้แฟร์ๆแล้วโอเคเราก็กดยิงครับผม3 2 1เฮ้ย เอ้ยอันนี้เหมือนจะไม่รอดเหรอ หรือว่าอาจจะต้องโอ้โหมีการยิงโอ้โหขนาดนี้มันก็เละมากเลยนะเออเหมือนเริ่มกลายเป็นซอมบี้ไงไม่รู้ น่ากลัวเนี่ยเราต้องเผาศพมันก่อนไม่งั้นมันก็กลายเป็นซอมบี้ใช่ไหม ก็การทดลองเมื่อกี้ก็คือป้อมปืนนี้เนี่ยถ้าอยู่หลังไม้4อันก็มีโอกาสไม่รอดครับผม ถ้าเป็นกล่องพลาสติกนะครับผมไม่ถังนะเราจะใช้5อันนะครับผมเดี๋ยวเราเสกคนมาโอเคได้เวลา activate ยิงอุ้ย เฮ้ยเหมือนมันจะไม่สะทกสะท้านเลยถ้าเกิดเรา delete เหลือแค่อันเดียวล่ะโอเค3 2 1 activate นะครับผมยิง เฮ้ยอ้าวทำไมยังเหลืออีกอันหนึ่งวะอุ้ยอุ้ยคนอุ้ยขาเจ็บปวดไหมอุ้ยโอ้โหลอยครับผมอุ้ยมีการยิงซ้ำด้วยป้อมปืนนี้มันก็แม่นมากเลยนะเนี่ย ผมต้องลองทดลองใหม่นี่ถังพลาสติกนะครับผม โอเคมาลองกันเลย3 2 1โอเคถ้าคุณอยู่หลังถังพลาสติกเนี่ยคุณมีโอกาสรอด 100% นะครับ หรือว่าไม่รอดมีหัวโขกพื้นตาย ก็มีอยู่สิ่งเดียวนะครับที่ผมจะทดสอบกับไอ้ป้อมปืนนี้ต่อครับผมมันก็คือไอ้เจ้ากอสนั่นเองครับผมดูซิว่ากอสมัน <coughs> เดี๋ยวอันนี้คือสภาพกอสนะครับผม before กับ after ครับ นี่คือ before นะครับผม และนี่คือ after ก็ดูนะกอสนี่คือเครื่องฆ่ากอสอย่างถูกวิธีครับผมตายซะเจ้ากอส นี่โอ้โหกระจายเลยตุ้มเป๊ะ เดี๋ยวผมจะลองหยุดเวลาครับผมโอเคเราก็จะเสก คน แล้วก็หุ่นยนต์ครับผมแล้วก็กอสนะครับผมเราเสกอย่างละ2เลย นี่โอเค3 2 1ได้เวลาทดสอบนะครับผมยิงเข้าไปโอ้โหเหมือนกอสมันจะฆ่ากันเองนะผมยิงเข้าไปโอ้ย อานุภาคร้ายแรงนะครับผมยิงเข้าไปอีกนะผมยิงโอ้โหผมว่าคลิปนี้ติดเหลืองแน่ๆ โอ้โหคลิปนี้ไม่น่ารอดคลิปนี้ไม่น่ารอดโอ้โหคอมผมก็จะไม่น่ารอดเหมือนกันนะโอ้โหโอ้โห นี่เหมือนหุ่นยนต์มันจะยังรอดอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้โหผมว่ากอสไม่รอดอะโดนหุ่นยนต์ทับแบบนี้น่าจะตายนะครับผมโอ้โหป้อมปืนนี้มันก็ <laughs> ผมคีนับก่อนคอมจะระเบิด ก็สำหรับไอ้ mod ป้อมปืนนี้มันก็ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยครับผมสำหรับใครที่อยากโหลดผมก็ได้แปะลิงก์สอนโหลด mod ไว้ใน description นะครับผม mod นี้ก็ได้อยู่ใน Steam ครับผมโดยการไปที่ most popular นี่ครับผมแล้วก็เลื่อนลงมาก็แล้วเราก็จะเจอ นี่ Super Powerful Modded Sentry Gun นะครับผมมา แล้วก็มีอยู่อีกสิ่งสุดท้ายแล้วสินะ ที่ไอ้นี่เนี่ย มันเนี่ยจะมีประโยชน์ ท่านผู้ชมน่าจะจำตึกอันนี้ได้ครับผมเป็นตึกที่ผมใช้เยอะมากครับผมใช้ตั้งแต่ภาคแรกๆนะที่ผม cast เกมไอ People Playground เนี่ย โอเคครับผมวันนี้คือวันตายของตึกเนี้ยครับผมนี่คือวิธีการถล่มตึกเวอร์ชันผมครับผมนี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไงถล่มตึกอย่างมีสไตล์ครับผมโอ้โหโอ้โหป้อมปืนป้อมปืนใจเย็นป้อมปืนโอ้โหนี่เห็นไหมครับแป๊บเดียวครับผมตึกพังแล้วเป็นไง เราจะมาลองใหม่กันดีกว่าครับผมแต่ครั้งนี้ผมเนี่ยจะใส่ระเบิดเข้าไปในตึกเยอะๆเลยครับผมนี่โอเคใส่ไว้ตรงนี้ด้วยนี่แล้วก็ทำลายตึกไอ้นี้พร้อมๆกันครับผม3 2 1ยิงเข้าไป นี่ยิงเข้าไปโอ้โห โอ้โหถึงกับระเบิดเลยเหรอเนี่ย ว้าวโอ้โหเมื่อกี้มันช่างเป็นภาพอะไรที่สวยงามมากคอมผมจะไม่สวยงามมากแล้วเหลือแค่4 frame per second เองโอ้ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิป People Playground ในวันนี้ครับถ้าใครอยากให้ทำอีกก็กดไลค์กด subscribe ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ